สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการใช้งานโปรแกรม Polyworks นะครับ ในกรณีที่เราจะ alignment งานกลมนะครับ และก็มีรูเจาะผ่าน 2 รู ซึ่ง Drawing มีระบุเงื่อนไขว่า หรือว่าลูกค้าระบุมาว่าให้ใช้ลาย 1 ลายที่เป็นลายยาวนะครับ ในแนวของความยาวของท่อนะครับ แล้วก็ให้ใช้อีกลายหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะล็อกการหมุนนะครับ ก็คือเป็นลายในแนวดิ่งเนาะ เราก็จะมาอันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะมาสร้าง cylinder ที่เป็น cylinder ที่ท่อหลักก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการสร้างจุดนะครับ เลือก cylinder 2 อัน ไปคำสั่งสร้าง point method เป็น from object นะครับ เลือกเป็น cylinder midpoint นะครับ แล้วก็กด create เราก็จะได้จุดออกมา 2 จุดนะครับ ตรง center ของ cylinder เข้าคำสั่งเลือก point 2 point เข้าคำสั่งสร้าง line method เป็น from object กด create นี่ครับ นี่คือลายแรกนะครับ ที่เราจะทำการเอามาใช้ในการ alignment นะครับ ต่อไปลายที่ 2 สร้าง cylinder เหมือนเดิมนะครับ method เป็น from pick on CAD เนาะ ครับ ต่อไปเอา cylinder 2 อันครับ สร้าง point method เป็น from object นะครับ เป็น cylinder midpoint เหมือนเดิมนะครับ กด create นะครับ ก็จะได้จุดมาอีก 2 จุด เข้าสั่งสร้าง line method เป็น from object กด create นะครับ นี่ก็คือลาย 2 ลายที่อาจจะเป็นเงื่อนไขของ drawing บอกว่าให้ใช้ลาย 2 ลายนี้นะครับ ในการ alignment นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมาสร้างเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ วิธีการสร้างก็คือเราอาจจะต้องสร้าง plane ที่พาดผ่านลายนะครับ แต่ตั้งฉากกับลายใดลายหนึ่งนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการสร้าง เลือกลายหลัก 1 ลายนะครับ แล้วก็เลือก point บนลายหลัก 1 ลายนะครับ หรือเลือก point แรกนะครับ เข้าคำสั่งสร้าง plane method เป็น from object ครับ point and line orientation นะครับ ก็คือ plane ที่เกิดขึ้นจะถูกพาดผ่าน point นะครับ และต้องตั้งฉากกับลายที่เราเลือกนั่นเองครับ เราจะได้ลาย plane ที่ตั้งฉากกับลายมาแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันดับที่2นะครับ ให้ทำการเลือกลายที่2นะครับ กับ plane ที่ตั้งฉากกับลายที่ 1 ค้างไว้ครับ เข้าคำสั่งสร้าง plane method เป็น from object นะครับ line and plane นะครับ กด create เราจะได้ plane ที่ พาดผ่านหรือเป็นแนวเดียวกับลายที่2นะครับ แต่ตั้งฉากกับ plane ที่ 1 นั่นเองครับ ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้น plane ที่เราจะใช้ alignment นะครับ ก็คือ plane ที่ 2 นั่นเองนะครับ ก็คือ plane นี้จะเป็น plane ที่เป็นลายที่ 2 นะครับ ต่อมา point ก็เอาลายที่ 1 ครับ กับลายที่ 2 ตัดกันครับ from intersection กด create ครับ point จะใช้ point นี้ในการ alignment นั่นเองนะครับ แค่นี้ก็ครบแล้วครับ ตอนที่ alignment นะครับ plane line ก็ให้ใช้ลายที่ 1 นะครับ ลายยาว plane ก็ให้ใช้ plane ที่ตั้งฉากกับเป็นแนวขนานกับลายที่ 1 นะครับ ก็คือเป็นแนวลายที่ 2 นั่นเองนะครับ และ point ก็คือ point นี้นะครับ อันนี้ก็คือ เทคนิคการใช้ ลาย2ลายมาใช้ alignment plane line point นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างเงื่อนไขได้แบบนี้นะครับ